วัดเจดีย์7แถวตั้งอยู่ด้านหน้าวัดช้างล้อม มีเจดีย์ที่สำคัญคือเจดีย์ประธานรูปดอกบัวตูมอยู่ด้านหลังพระวิหาร และมีเจดีย์รายซึ่งมีรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลศิลปะจากที่ต่างๆหลายแห่งเช่นลังกาและพุกาม ด้านหลังเจดีย์ประธานมีเจดีย์รายที่มีลักษณะเด่นคือ ฐานเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยอดเป็นทรงกลม ภายในเจดีย์มีซุ้มโถงและสามารถเข้าไปได้ และมีซุ้มเล็กประกอบซุ้มโถงอยู่ทั้งสองข้าง และมีภาพจิตรกรรมอดีตพระพุทธเจ้า วัดนางพญา มีโบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงกลม ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณ วิหารก่อด้วยศิลาแลงประดับลายปูนปั้นที่สวยงาม ลวดลายปูนปั้นที่วัดนางพญามีลักษณะเด่นคือ ลวดลายพรรณพฤกษา ซึ่งเป็นฝีมือชั้นครู รูปแบบศิลปะโดยรวมเป็นอิทธิพลศิลปะแบบล้านนา วัดเขาพนมเพลิง อยู่บนยอดเขาพนมเพลิงภายในกำแพงเมือง โบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงกลมก่อด้วยศิลาแลง วัดเขาสุวรรณคีรี ตั้งอยู่ถัดจากเขาพนมเพลิงไปทางทิศตะวันตก มีกลุ่มโบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงกลมองค์ระฆังขนาดใหญ่ก่อด้วยศิลาแลง ฐานเขียงใหญ่5ชั้น ใช้สำหรับลานประทักษิณ มีซุ้มพระทั้ง4ด้าน ด้านหลังเจดีย์ประธานมีเจดีย์ทรงกลม ล้อมรอบด้วยแนวกำแพงศิลาแลง เตาทุเรียงบ้านป่ายาง เป็นโบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือ อยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยม เป็นกลุ่มเตาเผาสังคโลกที่สำรวจพบ ในปัจจุบันยังมี 21 เตา ส่วนใหญ่ตั้งอยู่บนเนินดิน เป็นเตาที่เผาเครื่องถ้วยชามและประติมากรรมลอยตัวขนาดใหญ่และเครื่องประดับสถาปัตยกรรมต่างๆเช่นยักษ์เทวดา มกร ช่อฟ้า วัดพญาดำ เป็นโบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศตะวันตก มีโบราณสถานที่สำคัญ ประกอบด้วยพระคันธกุฎีก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูน มีหลังคาคล้ายรูปประทุนเรือ ก่อด้วยวิธีเรียงศิลาแลงเหลื่อมเข้าหากัน ทำเป็นรูปหลังคาซ้อนกันสองชั้น ภายในพระคันธกุฎีแบ่งเป็นคูหาสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป คันธกุฎีพระอัฏฐารส ก่อด้วยศิลาแลงตั้งอยู่ด้านขวาคันธกุฎีประธาน ภายในคันธกุฎีมีร่องรอยว่าเคยประดิษฐานพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ ซึ่งอาจมีความสูงถึง18 ศอกที่นิยมเรียกกันว่าพระอัฏฐารส วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองทางด้านทิศใต้ ซึ่งเป็นกลุ่มโบราณสถานขนาดใหญ่ ปัจจุบัน มีฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นราชวรวิหาร ปรางประธานก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูนเสร็จแล้วลงสีชาติทับ ลักษณะรูปแบบสถาปัตยกรรมจัดอยู่ในสมัยอยุธยา ภายในซุ้มโถงมีสถูปรูปดอกบัวตูมขนาดเล็ก โผล่ขึ้นมาคล้ายถูกสร้างครอบทับ ตามผนังภายในองค์ปรางพบว่ามีร่องรอยเดิมคงมีจิตรกรรมฝาผนังแต่เลือนไปมาก ส่วนบริเวณเรือนธาตุด้านหน้ามีบันไดขึ้นองค์ปรางได้ นอกจากนี้ยังพบกระเบื้องเชิงชายรูปนางอัปสรและเทวดา ซึ่งมีลักษณะร่วมสมัยศิลปะเขมรแบบบายน เช่นเดียวกับลายปูนปั้นยอดซุ้มประตูกำแพงวัด ซึ่งทำเป็นรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรอยู่ด้านบนทั้งสี่ทิศ ด้านล่างเป็นรูปเทพธิดานั่งอยู่ในกรอบซุ้ม ด้านล่างเป็นรูปนางอัปสรร่ายรำ ฐานพระวิหารหลวงพ่อโตอยู่ด้านหน้าพระปราง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัย ประทับอยู่ตรงกลางขนาบด้วยพระพุทธรูปขนาดเล็กประทับยืนทั้งสองข้าง ถัดจากนั้นด้านขวามีพระพุทธรูปลีลาปูนปั้นที่มีลักษณะงดงามมาก ความสำคัญของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองศรีสัชนาลัยตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีนาวนำถุม ประมาณพุทธศักราช 1780 มาแล้ว โดยมีหลักฐานยอดซุ้มปูนปั้นประตูทางเข้าวัด ซึ่งมีลักษณะรูปแบบศิลปะสมัยบายน วัดชมชื่น มีโบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานทรงกลมก่อด้วยศิลาแลง ซึ่งน่าจะเป็นปรางแบบขอมมาก่อน เนื่องจากพบอาคารสี่เหลี่ยมมีซุ้ม คล้ายปรางแบบเขมรอยู่ภายในองค์เจดีย์ จากการขุดค้นทางโบราณคดี บริเวณด้านหน้าของพระวิหาร พบหลักฐานโครงกระดูกมนุษย์จำนวน 15 โครง ในระดับลึก 7-8 เมตร กำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ 9 เป็นต้นมา และพัฒนามาจนถึงสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 วัดเจ้าจันทร์ เป็นกลุ่มโบราณสถานสมัยสุโขทัยยุคต้น มีปรางประธานก่อด้วยศิลาแลง รูปแบบสถาปัตยกรรมศิลปะเขมรที่พบในประเทศไทยเหนือสุด จากการขุดค้นทางโบราณคดีบริเวณฐานปราง พบว่าเป็นฐานหน้ากระดานบัวคว่ำบัวหงาย กำแพงเมืองเฉลียง เป็นแนวกำแพงเมืองที่ล้อมรอบบริเวณที่เชื่อกันว่าคือเมืองเฉลียง ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวเมืองศรีสัชนาลัย โดยเฉพาะด้านหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้มีแนวกำแพงตลอด ซึ่งเชื่อมกับแนวกำแพงศิลาแลงตรงประตูดอนแหลม ลักษณะกำแพงเป็นกำแพงศิลาแลงก่อขึ้นบนคันดิน ยกเว้นทิศเหนือที่เลียบแม่น้ำยม ด้วยคุณค่าทางศิลปะและประวัติศาสตร์ของสมบัติวัฒนธรรมต่างๆ ณ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ทำให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ในฐานะเมืองบริวารของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เมื่อพุทธศักราช 2533 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2533 เรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติไทยในแต่ละยุคสมัยนั้น ได้มีหลักฐานสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการทางด้านต่างๆของชาติ สิ่งเหล่านี้เป็นมรดกศิลปะวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าและสำคัญอย่างยิ่ง คนไทยทุกคนควรศึกษา อนุรักษ์ และสืบทอดมรดกศิลปะวัฒนธรรมเหล่านี้ให้คงอยู่ตลอดไป